สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends กันนะครับโดยในวันนี้เนี่ยผมเราก็จะมาพูดถึงตัวละครมารีน่ากันนะผมเนื่องจากว่าวันที่ผมลงคลิปนะผมนะ Battle Pass ของมารีน่าน่าจะมาแล้วนะผมจะเป็น Battle Pass skin ของมารีน่าตรงนี้เดี๋ยวผมกดไปเนาะซึ่งของผมก็ยังเป็นอ่าอัดก่อนล่วงหน้านะผมนะก็เลยยังเป็นมาดามอยู่ <laughs> แต่วันที่ลงคลิปเนี่ยน่าจะเป็นมารีน่าแล้วนะผมเผื่อใครที่อยากจะเล่นมารีน่าก็ จะได้มาดูคลิปนี้กันนะผมไม่ต้องไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ตัวละครมารีน่าหรือว่าเป็นตัวละครสายแทงนะครับนะผู้พิทักษ์นะผมเงือกน้อยที่ทิ้งอดีตไว้ในการต่อสู้นะผมนะอ่าเอาไว้แล้วต่อสู้นะครับเป็นตัวละครสายแทงนะผมที่ค่อนข้างพริ้วนะผมนะบอกเลยว่าพริ้วมากๆนะผมและเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับในหมวดแทงนะในคลิปรู้สึกว่าคลิปแนะนำผมจะบอกว่าเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้น้อยที่สุดใช่ไหมแต่ถ้านับจริงๆนะมันเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ดีมากๆนะผมถ้าต่อไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นตัวละครที่ hitbox ตีธรรมดา กวนส้นเท้ามากๆนะครับผมนะเนี่ยไอ hitbox ตีธรรมดาตรงเนี้ยมันกวนมากๆนะผมนะนี่คือจุดเด่นของมันเลยนะครับหลักๆที่มันโกงเลยนะผมนะ hitbox ตีธรรมดามันนี่แหละนะครับผมประมาณนี้ แต่นะผมแลกกับ damage นะอันนี้คือเป็นความรู้สึกของผมเองนะ มารีน่านะผมเป็นแท้งนะผมที่เป็นตัวละครสายเติมวงนะฮะก็คือเข้าวงได้ไวนะแล้วก็ทำ damage ได้ดีนะผมแต่จับผมรู้สึกว่ามันยืนวงไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ นะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่เห็นคนอื่นเล่นแล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งนะผมนะรู้สึกว่ายืนวงไม่ค่อยจะแข็งสักเท่าไหร่นะมั้งนะนะผมนะใช้คำว่ามั้งนะไปก่อนนะผมเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้เจอนานแล้วนะผมตอนตัวนี้เนาะแต่รู้สึกว่าประมาณนั้นจริงๆนะเพราะตัว skill ส่วนใหญ่ของมันเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะแบบพุ่งเข้าวงพุ่งนู่นพุ่งนี่พุ่งนั่นนะผมนะมันจะไม่ค่อยยืนแข็งๆอยู่ในวงอ่ะเท่ากับตัวแทงอื่นๆอย่างอ่า มันจะ feeling เดี๋ยวนะอ่าผู้พิทักษ์นะผมนะมันจะ feeling คล้ายๆกับการเล่นซินดี้นะผมสำหรับมารีน่านะครับตัวอื่นๆนี่คือจะแข็งๆในวงหมดเลยนะผมนะแต่ซินดี้กับมารีน่านี่จะเป็นตัวที่คล้ายๆกันนะครับประมาณนี้แต่ซินดี้จะแข็งกว่านั่นเองนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะผมขอแนะนำ perk กันเลยดีกว่านะผม perk ที่ผมจะใส่ไปเล่นในวันนี้ก็คือ spell ผมจะใส่เป็น spell ปกป้องนะผมป้องปกนะฮะเอามาเพิ่มโล่ให้ตัวเองแล้วกันนะผมแต่ถ้ากดเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะใส่ลูกไม้กันนะผมผมก็คิดว่าดีเหมือนกันนะกดตีนดีนะผมนะลองใส่ได้นะครับ perk นะผมผมจำมีแนะนำหลาย combo มากเลยแต่ combo ที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้จะเป็น combo ที่เอาไว้ยื้อด้วย ulti นะผมนะอย่างแรกก็คือเมื่อ ulti โดนฝั่งตรงข้ามเราจะฟื้นฟู เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วก็อย่างที่สองก็คือ ulti โดดได้สามรอบนะผม ulti บาริน่าจะโดดได้แค่สองรอบแต่ถ้าใส่อันนี้จะโดดได้สามรอบนั่นเองนะครับอีก combo นึงที่ผมจะใส่นะผมจะเปลี่ยนอันแรกนะผมนะก็เป็นอันอื่นเลยนะผมสามอันเนี่ยพูดตรงๆว่ามารีน่าเนี่ย perk มีประโยชน์ทุกอันแล้วแต่จะเลือกใช้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับเออแล้วแล้วแต่เลยว่าจะใช้อะไรนะผมนะมันมีประโยชน์เกือบทุกอันอะแต่ผมที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นอันนี้แหละนะบทเพลงนางเงือกนะฮะประมาณนี้ Enchant ผมจะใส่เป็น enchant ม่วงนะบอกว่าบาวู damage นะผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโล่นะผมเวลแปดละอีกหกอันก็จะเวลเก้านะครับผมนะ ตอนนี้ผมจะใส่เป็นเด้งเลือดนะผมเนื่องจากว่าคนเขาใส่อันนี้เยอะที่สุดนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเล่น damage ก็ไม่ใส่กระแทกโทสะก็น่าจะ work กว่าส่วนอันนี้นะผมผมจะใส่เป็นล่ายักษ์นะผมใส่ทำไมนะผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่านอนเล่น knockback ไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะผมประมาณนี้ไป กดไปเลยยืดแดนนะผมนะด่านพอดีด้วยนะผมมารีน่านี่ต้องใช้พื้นที่ในการเล่นนิดนึงนะไปเล่นด่านที่มันแคบๆและแอบยากนิดนึงสำหรับผมนะ มารอบแรกเจอคนสามนะผมเจอตีตึงด้วยชิบหายแล้วกู ฟังผมนะผมมี damage แค่น้ำเต้าปูปลานะฮะชิบหายละ เอ่อเอ้ยเราก็เป็น damage ด้วยว่าเราเพิ่งบอกไปนี่โอ้โหปลาอะไรของกู หมดแต่เหลาหมดแต่เหลา ฮึบโอ้ยพลาดพลาดพลาด เมื่อกี้ผมโดดพลาดเต็งเลย ผมนึกว่าถึงลืมไปนะผมมาริน่าเป็นตัวละครที่โดดช้านะผมไม่ใช่โดดช้าดิโดดเตี้ยนะฮะฮึบปาบ ตีหน่อยผมครับ โอเค อ่า <laughs> เล่นงงๆก็ damage ไอ้บีไปนะผม damage แค่เจ็ดพันสามนะผมแต่คนอื่นสองพันโอเค เอามา โอเค รอบนี้เราน่าจะเล่นดีขึ้นมั้งนะ มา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 เฮ้บ เอ่อจึ๊บ ปาปาบ เฮ้บปาบเอาออก เฮ้บเอาเอานิ่งอะโซเขานิ่งมาละโอเค เอาหมูออก มาริน่าค่อนข้างแพ้หมูหน่อยนึงนะทุกคนเพราะว่าเวลาดำผุดดำว่ายของมาริน่านี่นะผมนะโชว์ให้ดูเลยมันจะติดกำแพงนั่นเองนะครับนะเจอเจอเจอตีธรรมดาไป ปาบปาบโอเค ไฮโลเพื่อนโอ้โหเป็นไง โอเค ปาบ เพิ่ม จังหวะยื้อวง โดด สอง สามเรียบร้อย โอเคปล่อยเพื่อนลำมา โอเคไม่ต้องไปแย่งเพื่อนลำนะผมนะ เราเป็นแท้งนะผมไม่ต้องหิว damage มากขนาดนั้นนะครับ โอเคกดโล่ โอแวร์ my friend ฮึบฮึบโอเคเพื่อนแย่งลำ อ่า โอเค ปับปับปับตีออก ปับ ปับอุ้ยไม่โดน ปับนำผุดดาวว่ายไป ฮึบโดด ปับ อืม โอ้ยติด อืม โอเคหลบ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 นิดนึงหลบนิดนึง เอ่อ โลนั่นไงว่าละ ต้องโดนนะผมนะนี่แน่ ไม่มีทางนะผมไม่ไม่ตายด้วยเอาดิ เฮิบเฮิบ เฮิบ เฮิบ โอ้โหโดนทุกดอก เรียบร้อยนะครับผมเออเป็นไง ทำ damage ไปหมื่นเก้านะผมรับ damage ไปหมื่นเจ็ดนะฮะ เอ็ม วี พี ด้วย
任務開始します。
รอบที่สามเจอกับเบนเทนนะผมโหกูชนะละนะรอบนี้กูมีเบนเทน <laughs> รอบนี้ชนะละนะครับผมโอเค เดินไปเก็บระเบิดปาปาไม่ทัน อึ๊บ ปาบปาบปาบติดกำแพงปาบปาบตีบอดไปตอดบอดไป ฮึบปาบ กูจะตีแม่มดยังไงวะ เชิบเชิบเชิบ อืม โอเค โอ้ย ฮึบฮึบ อ้ายกำแพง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  ทำไมผมทำคลิปตัวอะไรผมต้องเจอตัวแพ้ทางทุกรอบเลยวะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ
そんなに痛い目に遭いたいの？
อืม
ハイライトの時間だよ。
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค โอเค อุ้ยเกือบ โอ้ยดำผุดดำว่ายก็ไม่ได้โอ้ย
まだまだね。
ฮึบ อ๋อ อึบ อ่ะ
相手してあげる。
มัน อ้าย อย่าไปไอ้หมูต้องตี
相手してあげる。
โอ้ โอ้ยตีกำแพง โอ้ย
私がミスなんて。私はエリート。
กดไว้ไม่ควรเข้านะเข้าไปเถอะมา เตกนั่นไงว่าละ ฮึบ โอ้
逃げも隠れもできないよ。
อืม
相手してあげる。
อ่ะ อืม ยาไหมไม่มี เออ เฮิบ
私がなぜエリートなのかよくわかったでしょ。
อืม ไม่แม่งเลย อึบอึบ
相手してあげる。
มันปลามันเมมได้เลยทุกคน นี่ เออ เฮิบโอ้ยโอ้ยโอ้โหไข่ไข่ไม่ไข่จะใส่ระเบิดนักหน้าวะ เฮ้ยไข่มันจะใส่ระเบิดนักหนานี่แหละ อืออืม อืม อืมอืมอืม โอ้ย
私がなぜエリートなのかよくわかったでしょ。
โอเค ฮึบฮึบฮึบ อ๋อ
まだまだ
ฮึบฮึบ
優雅でしょ。
อืมอืม เออ ทำใจไปเป็นสองเป็นสามนะผมนะติดแล้วติดอีกแล้วก็แพงหมูนะผมโคตรต้องติ่งเลยรอบนี้ โอเคทุกคนรอบที่สามเจอกับ เอช พี วี เอ็น นะผมนึกว่าจะไม่โผล่มาแล้วแต่เราคลิปนี้นะผมนะ <laughs> ฮึบ ฮึบฮึบฮึบวันนี้รอบนี้ผมจะพยายามเล่นแบบพี่เมมให้ดูนะผมนะรอบนี้นะ อึบ อึบอึบอึบ ฮึบโอเค เดี๋ยวจะขี้เมมให้ดู นี่แน่ นี่ ฮึบฮึบฮึบ skill ใส่ไปโอเค ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ โดดปาบ ปาบ ปาบโอเค ปาบปาบปาบเป็นไง เอ่อ skill เรียบร้อยโดนแทงปีเตอร์ฟาดสวยฮึบฮึบ ปาบอุ้ยเกือบแล้ว ฮึบ อุ้ยโดนแล้ววะ ฮึบ อืมไม่มียาให้กูด้วย เออ พืชหยิบแป๊บนึง อ๋อ โอเค โอเค อึ๊บโดดตี อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเค อ่า โอ้โหไม่เลย อ่า ชึบ โอเคตายแล้วตายแล้วนะผมนะเมื่อกี้พลาดนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคมาใหม่ skill เฮิบ อืมมีแต่คนรองั้นเหรอ โอเค เห็นไหมผมบอกแล้วนะผมว่า hitbox ของ ฮึบปาบ ปาบ สวย hitbox ของบอดี้น่ามันค่อนข้างจะกวนส้นเท้านะผมเพราะฉะนั้นก็ สามารถตีแบบ ฮึบปาบหนึ่ง ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้โหโดนลาวี่เปิดอติยัด แต่เพื่อนเราน่าจะยืนได้ปะ อ่า โอ้เสียดายเจอปาบโดนแค่หนึ่ง โอ้ย เจอ อืมปาบ เฮิบ ปาบเรียบร้อยได้วง โอ้โหเกือบกระจาย ฮึบฮึบฮึบ
痛い目に遭いたいの？
โอเค โอเค เออโอ้โหไปถึงนะผมนะปารีน่าออกไปนี่แทบจะการันตีตายเลยนะผม ชิบหายแล้วมีโอกาสแพ้เนี่ย
エリートよ。
ยิบ อืม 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 โอเครอด คือฝั่งเขามีแต่คนรอเราเลยฝั่งเราก็เลยแบบแอบเสียเปรียบนิดนึง
相手してあげる。
นะฮะ ถ้าสังเกตดีๆนี่คือนั่นอะไรปะรอนะผมเราก็รอไปนะผมนะวิธีชนะของคนรอง่ายๆก็คือเรารอกลับนะครับผม โอ้ย โอเค โอเคโดดเข้ามาเรียบร้อยชนะละนะครับผมนะ เรียบร้อย เวลาเราเจอคนหรือสโนที่มันรอหรือจาเบอร์ก็ได้นะผมนะที่รอรอแทงอยู่ขอบวงหรือขอบนอกขอบในก็ตามนะผมนะเราก็แค่อยู่ขั้วตรงข้ามเขาแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเขานะครับผมเราก็จะสามารถ ยื้อได้แล้วนะเห็นไหม นะผมเออแค่นี้เราก็จะสามารถยื้อได้แล้วนะผมไม่จำเป็นจะต้องไป ไล่ตีเขาให้โดนตีคืนแต่อย่างใดนะครับคนรอเขาจะไม่มีวันแบบว่าเขาจะไม่มีวันโดนตีก่อนหรอกนะผม <laughs> เออ เขาจะประมาณนี้ได้แหละผมมันจะรอนะรอแบบว่าพอเรา skill หรืออะไรปุ๊บที่มันหยุดนิ่งก็ค่อยกดตีแล้วผมนะถ้าเราไม่ตีหรือไม่ทำอะไรเขาก็ไม่ตีเราแล้วนะสังเกตดูดีๆตามเมื่อกี้นะครับผม ถ้าผมไม่กด skill ไปโผล่หน้าเขาเนี่ยผมก็จะไม่โดนตีเลยนะจริงๆตามเมื่อกี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อผมก็รอบสุดท้ายอาจจะไม่ค่อยได้เมมเท่าไหร่ช่วงท้ายนะผมนะเน้นยืนมากกว่านะครับแต่ช่วงต้นๆก็แรงดูจะไล่ตีนิดนึงนั่นแหละนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมต้น combo ผมว่าประมาณนี้น่าจะโอเคสุดแล้วนะผมสำหรับ combo ที่ผมใส่นะผมก็ลองไปใส่ดูกันได้นะแต่อาจจะลองเปลี่ยนนะผมนะสำหรับใครก็ตามนะผมลองเปลี่ยนไปใส่ระเบิดก็ได้นะผมเพราะว่าเราใส่ knockback มาเดี๋ยวถ้ากระโดดไอ้ถ้าใส่ระเบิดมาอีกนี่คือชิบหายแน่นอนนะครับผมนะบอกเลยว่าน่าจะมันพอสมควรนะครับโอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ